ปัญหาโลกแตกวงการหมอลำ เจ้าของแบรนด์กับผู้บริหารไปกันบ่ได้ มันเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ในวงการหมอลำว่าจริงๆ ในประเทศไทย หรือในภาคอีสาน มีบ่กี่คณะ เหลือจริงๆ วงดังๆ ใหญ่ๆ บ่ถึง 10 คณะ ถ้าเจ้าของแบรนด์เจ้าของวงที่สืบทอดมรดกทางหมอลำกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ผู้บริหารกับเจ้าของวงเป็นคนเดียวกัน แบบนั้นบ่มีปัญหา เพราะว่าการบริหารธุรกิจกับบริหารวงหมอลำมันแตกต่างกัน เจ้าของวงเก่าเจ้าของแบรนด์ก็เชี่ยวชาญในงานแสดง แต่หมอลำจริงๆ แล้วมันบ่มีแค่อยู่เทิงบนเวที มันมีการบริหารจัดการหลายๆ อย่าง ทั้งระบบฉากแสงสีเสียง การโชว์ มีหยังสิเอาไปแสดงให้แฟนๆ เขาได้เบิ่งกันในแต่ละมื้อ เป็นเรื่องที่ต้องคิดของผู้จัดโชว์ ผู้คิดคอนเทนต์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สิไปจัดแสดงต้องมีเส้นมีสาย มีพื้นที่ลงที่ไปจัดแสดง ที่คนมักเบิ่งหมอลำ หรือเป็นจุดศูนย์กลางหลายๆ จั่งสิไปรอด แต่ว่าที่ปัญหาเกิดขึ้นในหมอลำคณะชื่อดังระดับหนึ่งในภาคอีสานที่แต่ก่อน 5 ปีถึง 10 ปี ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ไปแสดงได้ทั่วประเทศไทย แต่เรื่องที่เกิดปัญหาขึ้นช่วงนี้ เกิดจากนักธุรกิจต้องการเอาแบรนด์ของหมอลำคณะชื่อดังไปเฮ็ดให้เป็นธุรกิจ จึงเกิดปัญหาตามมา การบ่ลงตัวระหว่างเจ้าของแบรนด์กับผู้บริหาร การจัดหมอลำมันก็มีความเสี่ยง บ่แม่นว่าไปจัดแล้วสิมีคนมาเบิ่งเลย หรือสิได้เงินเลย มีความเสี่ยงหลายๆ อย่างที่แทรกแซงเข้ามา เป็นต้นว่าโควิดที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าเป็นเจ้าของวงจริงๆ คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ เจ้าของวงจริงๆ ก็อยู่ได้ สามารถประคับประคองวงของเจ้าของให้อยู่ได้ รักษาแบรนด์ของเจ้าของไว้ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ เจ้าของแบรนด์กับเจ้าของวง ผู้บริหารเป็นคนเดียวกัน คืออย่างเป็นต้นว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ระเบียบวาทะศิลป์ บอย ศิริชัย หรือกระทั่งแม้กระทั่งศิลปินผู้ไทย พ่อวี วีรพงษ์ วงศิลป์ แบบนี้บ่มีปัญหา แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ช่วงนี้เราเห็นอยู่ที่เสียงอีสาน เจ้าของแบรนด์ เจ้าของโลโก้ เป็นอีกคนกับผู้บริหาร ถึงสิเป็นหุ้นส่วนกันก็เถาะ แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าบ่มีผู้บริหาร ถ้าบ่มีคนมาซัพพอร์ตซ่อยวง เจ้าวงแทบก็สิบ่ได้เกิดขึ้นมา แต่ว่า มันเกิดขึ้นมาแล้ว ยอดวิวปัง มีคนเบิ่งหลาย ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค่าโตก็ตามมา ก็เป็นปัญหาโลกแตก ถ้าเว้าจริงๆ ถ้าเจ้าของแบรนด์ก็บอกว่าถ้าบ่มีแบรนด์หมอลำเสียงอิสานก็บ่ปังปานนี้ ฝ่ายผู้ลงทุนผู้บริหารก็บอกว่าถ้าบ่มีการลงทุน มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเวทีฉากแสงสีเสียงใหม่ การแสดง หมอลำคณะเสียงอิสานก็บ่ได้เกิดขึ้นมา รวมทั้งการบริหารจัดการ การประสานทีมงานเครือข่าย หาหม่องลงแบบนี้เป็นต้น ก็น่าสิจับตาเบิ่ง เป็นเคสที่น่าสนใจ เป็นบทเรียน ถอดบทเรียนอีกบทหนึ่งที่เจ้าของวง ผู้บริหารวง ผู้ลงทุน กับเจ้าของแบรนด์ เจ้าของโลโก้ ถ้าคุยกันบ่เข้าใจอีหลี หรือตกลงกันบ่ได้ ก็มีปัญหาในอนาคตแน่นอน เพราะว่าถ้ายิ่งวงเจริญเติบโตมีรายได้เข้ามาหลาย ถ้าสัญญาบ่ชัดเจน มันก็สิเกิดปัญหาว่าไผเป็นคนจัดการบริหาร ไผแบบการจัดการวง และการดูแลวง ไผสิเป็นคนจ่าย มันก็สิเกิดปัญหาในอนาคตตามมาแน่นอน เป็นเคสตัวอย่างของหมอลำเสียงอิสานที่เกิดขึ้นให้เห็นแล้วระหว่างผู้ลงทุนกับเจ้าของแบรนด์ ก็ติดตามกันต่อไปว่าสิเกิดอิหยังขึ้นในอนาคตของหมอลำเสียงอิสาน ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ